แทบจะยกสวนสนุกมาไว้ที่นี่แล้ว คลิปนี้เรียนจะมาป้ายยาว่าทำไมถึงต้องมาโรงแรม BALCONY COURTYARD
สนุก
ยังไงสนุกแค่ไหนค่ะไปดูกันเลยโซนแรกไปกันที่
ไป
Joy Jungle โซนนี้นิลินชอบมาก เป็น outdoor playground ที่ใหญ่มากๆ บรรยากาศดีแถมมีเครื่องเล่นเพียบ มินิไวกิ้งก็มาปังแค่ไหนอะคิดดู ที่สำคัญเครื่องเล่นที่นี่ เล่นฟรีไม่จำกัดรอบเพราะทุกอย่างรวมอยู่ในค่าห้องแล้ว อย่างรถแข่งนี้เล่นเล่นไปหลายรอบเลยค่ะ สนุกจริงต้องลองแถมตรงนี้มีน้องเต่าคอย entertain ด้วยนะคะ น่ารัก ต่อไปไปเล่นเกมหยอดเหรียญที่ไม่ต้องหยอดเหรียญบอกแล้วที่นี่เขาเล่นฟรีทุกอย่าง สายเกมอย่างเราก็ฟินไปเลยสิคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ จะมีที่ไหนฮิวใจได้เท่าสวนน้ำใช่ค่ะที่นี่ไม่ได้มีแค่สวนสนุกสวนน้ำเขาก็มีแถมยังเป็นสวนน้ำลอยฟ้าด้วยนะ น้ำเย็นชื่นใจ บอกแล้วมาที่เดียวคุ้มยังค่ะกิจกรรมยังไม่หมดไปต่อกันที่ห้องซอสพริกเลยลิลลี่ชอบมาเล่นห้องนี้มากเพราะเขามีกิจกรรมเพียบทั้งเล่นเกมวาดภาพระบายสีร้อยโซ่ paint ถุงผ้าพับกระดาษหรือจะมานั่งดูการ์ตูนชิวๆก็ได้ค่ะ มาถึงนี่ต้องห้ามพลาด Laser Wall